ย้อนรอยเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 ครบรอบ 52 ปี วันที่นิสิตและประชาชนเรียกร้องประชาธิปไตย ประเทศไทยปกครองโดยรัฐบาลทหาร นโยบายกดขี่ ควบคุมสื่อ และคดีการเมืองที่จับกุมคนเห็นต่าง ที่ทำให้นิสิตนักศึกษาเริ่มรวมตัวเรียกร้องประชาธิปไตย ผลักดันให้มีการเปลี่ยนแปลงจากภายใน จนกลายเป็นการชุมนุมครั้งใหญ่ ในเดือนตุลาคม การชุมนุมเริ่มโตประชาชนกว่าแสนคน ผู้คนจากทุกวัยออกมารวมตัวกันที่ถนนลาดดำเนิน และลานพระรูปทรงม้า คนเต็มท้องถนน เสียงเรียกร้องประชาธิปไตย แต่เมื่อตำรวจและทหารเข้าเตรียมควบคุม ความตึงเครียดก็เพิ่มขึ้น วันที่ 14 ตุลาคม เกิดเหตุการณ์ปะทะและการใช้กำลัง มีการยิง การปะทะ มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต ซึ่งเป็นตัวเลขต่างๆ ที่ยังถกเถียงกัน แต่สิ่งที่ชัดคือกำลังใจของประชาชนไม่ถอย หลังการชุมนุม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเรียกผู้นำฝ่ายต่างๆ เข้าเฝ้า และในไม่ช้า ผู้นำเผด็จการต้องประกาศลาออกและออกนอกประเทศ ผลคือการสิ้นสุดของรัฐบาลทหารชุดหนึ่ง และการแต่งตั้งรัฐบาลใหม่ โดยมีศาสตราจารย์สัญญา ธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อหน่วงเวลาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ เหตุการณ์นี้ถูกมองว่าเป็นพลังชัยชนะของพลังประชาชน และนิสิตนักศึกษา